สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับช่อง Can Samart ที่ดินสวยทำเลทองครับวันนี้แคนยืนอยู่ที่พิกัดอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินภายในโครงการบ้านสวนคลอง14ครับแปลงที่แคนยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นแปลง B5 นะครับซึ่งมีเนื้อที่ 483.5 ตารางวานะครับตรงนี้เราเสนอขายอยู่ที่ตารางวาละ 7,000 บาทเท่านั้นเองครับแปลงนี้นะครับติดถนนเส้นเมนหลักนะครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับวงเวียนกิจกรรม 42 ไร่นะครับสวยงามมากๆครับที่ดินในบ้านสวนคลอง14นะครับห่างจากถนนเส้นรังสิตนครนายกเพียงแค่ 2 กิโลเมตรเองครับหน้าซอยจะมีร้านคาเฟ่ชื่อดัง Bitter Sweet นะครับและก็อยู่ไม่ไกลจากมสวองครักษ์ครับห่างเพียงแค่ 7 กิโลเมตรเองนะครับแล้วก็ถัดจากนั้นก็จะเป็นศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะครับซึ่งถือว่าเป็นทำเลทองที่เหมาะมากๆสำหรับย่านถนนเส้นรังสิตนครนายกนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับซื้อได้ทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับโฉนดพร้อมโอนเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมที่สนใจที่ดินนะครับสามารถนัดแคนเข้าชมที่ดินได้ครับที่เบอร์ 0869261451 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ